ออกทริปคลิปนี้ เตือนภัย ไฟซีนอน อันตราย จริงหรือเปล่า สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็พบกับหญิงเช่นเคยค่ะและตอนนี้นะคะหญิงค่ะก็อยู่กับคุณแบงค์นะคะเจ้าของร้านนะคะ bankkin xenon ไฟขั้นเทพค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่แบงค์แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมแบงค์กิตภาคกิติวรนาถนะครับ ผู้บริหารของ
ค่ะ
Banking Xenon ครับผม
ขออนุญาตเข้าเรื่องเลยค่ะ
ครับ
ไฟขั้นเทพนี่มีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะพี่แบงค์
อ๋อ คำว่าไฟขั้นเทพเนี่ยผมได้มาจากในรายการกระบี่มือหนึ่ง
อืมค่ะ
นะครับ ก็คือเราได้ทำการออกแบบระบบไฟหน้านะครับ ไฟท้ายนะครับ จนได้สมญานามสโลแกนเนี่ยมานะครับ จากรายการนี้นะครับ
กี่ปีแล้วคะ
Banking เปิดมาตอนนี้ สิบสอง ปีนะครับ
โอ้โห
เป็นด้านระบบไฟเฉพาะทางครับผม
นี่แหละค่ะสิบสองปีนะคะถือว่าเป็นตำนานแล้วนะคะถึงต้องมาขอนะคะคำปรึกษาจริงๆเลยนะคะเป็นเรื่องร้อนที่แบบใครๆก็อยากรู้ว่าหญิงก็อยากรู้เลย
ครับ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการติดไฟหน้าซีนอนผิดกฎหมายใช่ไหมคะพี่แบงค์
ติดไฟหน้าซีนอน
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าการติดไฟหน้าซีนอนเนี่ย ถ้าติดผิดวิธี ใช้ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ก็ผิดกฎหมาย
อ๋อค่ะ
นะครับ แต่ถ้าใช้สินค้าที่ถูกต้องตามที่กฎหมายระบุ แต่ติดไม่เป็นติดผิด ไม่ผิดกฎหมายปะ แต่มันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะ
อ้าว
อ้าว งงไหมครับ ใช่ไหมครับ
แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ
มันมีหลายอย่างประกอบกัน
อาแสดงมันมีหลายๆอย่างประกอบกันนะคะอย่าไปเพิ่งไปคิดนะคะว่าการติดไฟหน้าซีนอนเนี่ยผิดกฎหมายหรือไม่ผิดกฎหมายต้องดูทั้งวิธีของการติดแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ด้วย
ใช่ครับ
ค่ะงั้นมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าทุกวันนี้ค่ะขับรถนะคะไปต่างจังหวัดเองก็ดีขับรถในเมืองตอนดึกๆเนี่ยค่ะเจอไฟหน้าแยงตาตลอดเลยค่ะพี่แบงค์
รถสวนทางแยงตา
ใช่แล้วค่ะพี่แบงค์
ต้องบอกงี้ครับว่าการที่เราสวนทางกันเนี่ยแยงตาเนี่ยมันมีหลายประเด็นด้วยกัน หนึ่งประเภทของหลอดไฟ
อืม
สองประเภทของโคมไฟ
ค่ะ
ว่าใช้ถูกต้องหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ ประเภทของโคมไฟเนี่ยมันก็จะมีสองประเภทด้วยกัน ก็คือเป็นโคมไฟ reflector คือจานฉาย
อ๋อ
ก็คือ ถ้าสังเกตว่ารถอย่าง Toyota Vigo
อ๋อ
ถ้า Honda ก็อย่างเช่น Jazz นะครับ Nissan March อย่างเงี้ยก็จะเป็นโคมจานฉายที่มี
ค่ะ
reflector
ค่ะ
reflector ที่ไว้ฉายแสงส่องออกไป นะครับคราวนี้เนี่ยไอ้
อืมค่ะ
reflector ที่ไว้ฉายแสงออกไปเนี่ยเราไปติดซีนอนกับโคมไฟแบบเนี้ยแสงมันก็ฟุ้งมันก็แยงตา
ใช่
ใช่ครับรถสวนทางมามันก็มันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบสภาวะหน้ามืดบางทีมันก็ทำมองมองอะไรไม่เห็นใช่ครับ
เกรี้ยวกราดเลยค่ะ
โคมไฟประเภทที่สองคือโคมไฟที่เป็นเลน projector จากโรงงาน
แบบตา
ตาแมวเหมือนตาแมวเขาเรียกกันตาแมวเรียกแบบน่ารักน่ารักนะครับเขาเรียกว่า
เนี้ย
projector
ค่ะ
นะครับ projector เนี่ยก็คือผลิตออกมาหลังจากที่มี หลังจากที่เป็นโคม reflector จานฉายนะครับก็คือพัฒนามาเป็นเลน projector เพื่อประโยชน์ก็คือการส่องแสงให้แสงนั้นพุ่งเป็นลำ
อ๋อ
แล้วก็มี cut off ที่ไม่แยงตา
ค่ะ
นะครับในในเลน projector เนี่ยนะครับในส่วนประกอบของเลน projector เนี่ยก็จะมี cut off ที่มี cut off แบบนี้ นะครับถ้าสังเกตรถดีๆถ้าเราเอารถส่องเข้ากำแพงแล้วเปิดไฟจะเห็นว่ามันจะมี cut off ที่ขึ้นทางด้านซ้าย
ทางด้านซ้าย
เฉียงขึ้นไปทางด้านซ้ายทำให้ไม่แยงตารถสวนทาง นี่คือส่วนประกอบของ
อ๋อ
เลน projector
ค่ะ
นะครับ
คือหญิงอะมีมีประเด็นสงสัยมากเลยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วในประเทศไทยเราตอนเนี้ย
ครับ
คือทุกวันนี้หญิงใช้รถใช่ไหมคะหญิงก็จะเห็นมีหลอดไฟสีส้มสีขาวแล้วก็สีขาวแบบแปลกๆอะค่ะก็เลยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในประเทศไทยเรามีหลอดไฟอะไรบ้างคะ
นะฮะ ฮะ ต้องบอกงี้ครับว่าหลอดไฟเนี่ย ที่ใช้กับไฟหน้ารถยนต์นะครับมีด้วยกันกี่ประเภทก็คือหนึ่งนะครับคือหลอดไฟฮาโลเจนหรือเรียกว่าหลอดไส้นะครับถ้าอย่างเมื่อก่อนจะเห็นอย่างไฟบ้านที่เราใส่ในห้องน้ำนะครับจะเป็นหลอดไส้ที่หลอดเปล่งแสง
ใช่ค่ะ อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
นี่คือหลอดฮาโลเจน
อ๋อ
ให้กำลังวัตต์ที่สูงนะครับผลเสียมันคือความร้อนส่วนใหญ่หลอดฮาโลเจนเนี่ยจะติดกับรถที่มาจากโรงงานเลย
ใช่ค่ะรถหญิง
เดิมๆเลยครับผมเป็นสีส้มๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ประเภทที่สองต่อมาคือเป็นประเภท เอช ไอ ดี
เอช ไอ ดี
ชื่อเต็มก็คือ High Energy Discharge หรือบ้านเราเรียกติดปากว่าไฟซีนอน
อ๋อ
ถ้าติดมาจากรถยนต์เนี่ยคือเป็นตัวท็อป
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยต้องต้องต้องเป็นรถที่ราคาแพงรถหรู บี เอ็ม ดับเบิลยู Mercedes-Benz
ใช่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 
แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆที่ผลิตมาแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้รถในญี่ปุ่นเนี่ยก็เริ่มมีเป็นไฟ เอช ไอ ดี มาแล้วอันนี้คือไฟ เอช ไอ ดี ประเภทที่สอง
อืมค่ะ
นะครับก็จะให้แสงสีขาวนวลๆขาวอมทองนวลๆนะครับไม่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 ส้มมากนะครับก็เป็นขาวขาวนวลๆครับประเภทที่สามก็คือไฟ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แอล อี ดี แอล อี ดี ก็คือล่าสุดนี้เลยนะครับก็คือตอบโจทย์ในเรื่องของความร้อนน้อยลงอายุการใช้งานมากขึ้นนะครับอันนี้คือข้อดีของไฟ แอล อี ดี ที่ผลิตออกมาจากรถยนต์รุ่นใหม่ๆตอนนี้แล้ว
อ๋อมีสามประเภทด้วยกันนะคะ
นะครับ ครับ
อย่างนี้ก็แปลว่าการติดไฟซีนอนก็ไม่ได้ผิดกฎหมายเพราะบางทีมันก็ติดมากับรถอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่
คือ ถ้าพูดถึงในเรื่องกฎหมายต้องบอกอย่างนี้ครับว่ากฎหมายในพรบ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับในมาตรา ห้าสิบเอ็ด และ หกสิบ เนี่ยเขาระบุว่าแสงไฟที่เราใช้กับไฟหน้ารถยนต์เนี่ยเขายอมรับได้แค่เพียงสีขาวหรือสีทองนวลเท่านั้น
อืมใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าหลอดไฟที่เราใช้เนี่ยจะว่าไม่ว่าจะเป็นไฮโดรเจนหรือไฟซีนอนหรือไฟ แอล อี ดี ก็ตามเราต้องใช้ไฟในค่า K ค่า K ที่กฎหมายระบุเอาไว้ถ้าอย่างซีนอนก็คือ สี่พันสามร้อย เค อยู่ในช่วงไม่เกิน แปดพัน เค หรือ หกพัน เค
อ๋
สี่พันสามร้อย เค ก็จะให้ออกสีทองนวลๆนะครับ
ค่ะ
หกพัน เค จะออกสีทองอ่ะสีขาวนวลๆ แปดพัน ก็ขาวนีออน สามค่า K นี้ก็คือเป็นค่า K ที่ถูกกฎหมายนะครับ แต่อย่างแอล
อ๋อ
อี ดี ที่ผลิตออกมาล่าสุด มันก็จะให้แสงสีทองนวลๆอยู่แล้ว สีที่อิ่มนะครับ แต่หลอดฮาโลเจนเดิมเลยก็คือสีเหลืองเลย
อืมใช่ค่ะ
ก็คือกฎหมายระบุไว้ว่ายอมรับไฟแค่นี้ แต่ถ้าเราไปติดไฟไม่ว่าจะเป็น แอล อี ดี เอง หรือจะเป็น อ่า เอช ไอ ดี ซีนอนเอง หรือหลอดไฟที่เพิ่มกำลังวัตต์เองที่เป็นแสงสีฟ้าๆ
ใช่ค่ะ
นะครับ ไอ้แบบเนี้ยมันก็ผิดกฎหมายโดย โดย โดยกฎหมายที่เขาบอกไว้อยู่แล้ว
อ๋ออย่างนี้นี่เองนึกออกเลยค่ะ
นึกออกมานึกออกมาครับผม คราวนี้เราก็ต้องดูระหว่างว่ากฎหมายกับการใช้งานจริงๆอ่ะ มัน มัน มันเหมาะกัน มันแมทกันหรือเปล่า สมมติเราบอกว่าเราใช้ไฟซีนอนที่ถูกกฎหมาย สี่พันสามร้อย เค แล้วอ่ะ แต่เราไปใส่ในรถประเภทโคมจานฉายอ่ะ
เนี่ยเหมือนรถเนี่ยตอนนี้ยิงใช่ใช่ค่ะ
อ่ะนิสสันมาร์ชใช่ไหมนิสสันมาร์ชแล้ว reflector มันไปแยงตาชาวบ้านเขาอ่ะ เรามายืนยันว่าเราถูกกฎหมายอ่ะ แต่สิ่งที่เราทำอยู่มันไปเดือดร้อนชาวบ้านเขาอ่ะ นึกออกไหมครับ มัน มันต้องให้ ให้ match กันว่าการที่เราใส่ไฟซีนอนเนี่ย มันควรจะไปใส่ไว้กับโคมประเภทไหน
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าโคม projector จากโรงงานมา แต่เป็นหลอดไฟฮาโลเจนเดิมมา ไม่สว่างเลย อย่างเงี้ยมาเปลี่ยนไฟซีนอน มาเปลี่ยนไฟ เอช ไอ ดี เนี่ย มันก็ทำให้สว่างมากขึ้น และไม่แยงตารถสวนทาง นึกออกไหม
นึกออกเลยค่ะเก็ตเลยนะคะ
ครับผม อ่ะ คนเข้าใจว่าซีนอนมันสว่าง แต่พอคนเข้าใจว่าซีนอนมันสว่าง เขาก็เข้าใจว่าซีนอนมันแยงตา ซีนอนก็เลยเป็นโจทย์ของสังคม
ใช่
มาตลอดนะฮะ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจกันใหม่นะคะจริงๆไม่ได้อยู่ที่ไฟซีนอนแต่อยู่ที่โคมนะคะโคมของนั้นๆนะคะเอาล่ะในเมื่อเข้าประเด็นนี้ก็ดีเลยค่ะหญิงเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเอารถนะคะมาเปลี่ยน
ครับ ครับ
เป็นไฟซีนอน
อืม
แต่ทีเนี้ยค่ะรถหญิงเป็นรถนิสสันมาร์ชพูดเลยละกันเป็นโคมจานฉายเหมือนที่พี่บอกแล้วมันจะมีวิธีทำยังไงถ้าเกิดหญิงอยากติดไฟซีนอนเพื่อเพื่อความปลอดภัยของตัวหญิงเองเพราะขับรถกลางคืนเนี่ยมองไม่เห็นเลยค่ะหลุมบ่อเนินอะไรเงี้ยคือไม่เห็นเลยค่ะกระแทกบ่อยมากค่ะ
ครับ อืมอืมอืม ครับ ก็ต้องบอกงี้ครับ อย่างที่เราได้โจทย์มาคือ หนึ่ง ก็คือเป็นรถนิสสันมาร์ชนะครับ แล้วก็โคมเป็นประเภทจานฉาย
ใช่
ปกติแล้วเนี่ยศูนย์บริการของเราเนี่ยจะมีทีมงานที่ปรึกษาให้กับลูกค้า ลูกค้าก็จะบอกมาว่าเราเขาใช้รถอะไรมานะครับ เราก็จะดูแล้วประเมินว่าเป็นโคมประเภทไหน แล้วของเดิมมาจากโรงงานเป็นหลอดประเภทไหน
อืม
ควรจะใช้ประเภทไหน เราก็จะแนะนำแบบนี้
อ๋อมีการแนะนำก่อน
นะครับ พอเรา พอเราได้รู้ว่า อ๋อ โคมประเภทจานฉายนะ เราต้องเปลี่ยนประเภทโคมเนี่ยให้เป็นโคม projector ซึ่งเราก็จะมีชุดเป็นชุด kit เป็นชุดควบคุมแสงชุด projector เลนส์ที่สามารถใส่เข้าไปจากโคมจานฉายเนี่ยเป็นเลนส์ projector เพื่อ
ค่ะ
ควบคุมทิศทางแสงไม่ให้แยงตาได้
อ๋อมีวิธีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าแต่ แต่ในเรื่องของกระบวนการการที่จะใส่เลนส์ projector เข้าไปในโคมจานฉายเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีกระบวนการเช่น กระบวนการถอดประกอบโคมของทางศูนย์บริการของเราเนี่ยก็จะมีเครื่องถอดประกอบโคมที่มาตรฐานนะครับ สามารถกลับประกอบเข้าไปได้เหมือนเดิม โคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้าไม่ผ่าโคมเละเทะ
ค่ะ
นะครับ เพราะเราก็จะมีเครื่องถอดโคมเครื่องประกอบโคมเนี่ยเป็น โอ อี เอ็ม นะครับ
อ๋อค่ะ
ฮะ
อย่างนี้ก็คือปลอดภัยได้มาตรฐานแน่นอนนะคะไม่ต้องห่วงเลยรถไม่ช้ำแน่นอนค่ะ
ครับ อืมครับ
เอาล่ะในเมื่อถึงตรงนี้แล้วหญิงขออนุญาตนิดนึงคือเมื่อกี้ที่พี่แบงค์พูดเรื่องค่า K
ครับ
ค่ะคือหญิงอะอยากจะเห็นวิธีการวัดค่า K ด้วยสายตาของตัวเอง
ครับ
งั้นพี่แบงค์ช่วยพาหญิงกับทุกคนไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวเราพาไปดูที่อุโมงค์วัดแสงของทางศูนย์บริการของเรา
ค่ะ ได้เลยค่ะไปเลยค่ะ
นะครับ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะพี่แบงค์ค่ะก็พาหญิงค่ะมาอยู่ที่อุโมงค์ลึกลับค่ะยังไงค่ะให้พี่แบงค์แนะนำนิดนึงว่าตรงนี้เป็นอะไรบ้างคะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ลานจอดรถนะครับพื้นที่บริการ
ค่ะ
service ติดตั้งนะครับแล้วก็ในแถบตัวนี้เนี่ยที่เรากำลังเห็นอยู่เนี่ยเป็นตำแหน่งในเรื่องของอุโมงค์วัดแสงนะครับเราก็จะพารถลูกค้าทุกท่านเนี่ยมาวัดแสงนะครับว่าไฟเดิมเนี่ยของลูกค้าที่มีปัญหามานะครับบางท่านบอกว่าเอ้ยไฟฉันไม่สว่างเลยอยากจะรู้ว่าไฟของเขาเนี่ยสว่างได้เท่าไหน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้ค่าเท่าไหร่ นะครับก็มาตรวจตรวจสอบตรวจเช็คกันนะครับแล้วถ้ามีการติดตั้งขึ้นมาเนี่ย
อืมค่ะ
หลังจากการติดตั้งเนี่ยเราก็จะมาใช้เครื่องตั้งระดับไฟก็คือตั้งระดับจากตรงนี้นะครับ
อ๋อค่ะก็คือจะมีอุโมงค์วัดแสงด้วยนะคะแล้วก็มีเครื่อง
นะครับ เครื่องตั้งระดับไฟครับผม
เครื่องตั้งระดับไฟค่ะเดี๋ยวสาธิตกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ อย่างลูกค้าเข้ามาเนี่ยเป็นรถ Honda Jazz นะครับซึ่งเราก็จะประเมินว่าโคมของลูกค้าเป็นโคมประเภทไหนหลอดไฟประเภทไหนแล้วปัญหาของลูกค้าคืออะไรคันนี้ลูกค้าบอกว่าขับกลางคืนไม่สว่างเลยนะครับออกต่างจังหวัดนี่แทบจะมองทางไม่เห็นนะครับซึ่งเราก็พบว่ามันเป็นข้อเท็จจริงตรงที่ว่าหนึ่งนะครับเป็นโคมจานฉาย
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช
นะครับเป็นจานฉาย
่ค่ะ
reflector นะครับแล้วก็หลอดเดิมเนี่ยจากโรงงานเนี่ยเป็นหลอดฮาโลเจนซึ่งหลอดเดิมฮาโลเจนเนี่ยอย่างที่บอกครับว่ามันจะเป็นหลอดที่ร้อนมากนะครับเนี่ยจับหน้าโคมนี่ร้อนมากอนาคตเนี่ยโคมตัวนี้จะเหลืองและละลายนะครับลูกค้าบอกอยากจะเปลี่ยนซีนอนนะครับซึ่งถ้าอยากถ้าเปลี่ยนซีนอนเข้าไปในโคมจานฉายเนี่ยผลก็คือไฟแยงตา
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับวันนี้เนี่ยเราก็เลยมาพามาดูก่อนอันดับแรกคือมาตรวจสอบว่าแสงที่ได้จากหลอดฮาโลเจนเดิมเนี่ยจากโรงงานเนี่ยที่มาจากศูนย์เนี่ย
ค่ะ
ค่าแสงเท่าไหร่นะครับแล้วถ้าวิธีการแก้ไขถ้าเปลี่ยนไปล่ะเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยจะสว่างมากเท่าไหนเราเราก็มาดูกันนะครับเราก็จะแนะนำว่าอย่างเนี้ยผลเสียของโคมตัวนี้นะมีอะไรบ้างเช่นหลอดเดิมฮาโลเจนมีความร้อนสูงนะครั่บจานเป็นโคมเป็นประเภทจานฉาย reflector
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
ม่าน cut off นะครับก็จะเป็นม่าน cut off แบบ V shape ซึ่งไม่ต้องไม่ต้องต่อให้รถสูงครับรถเตี้ยๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าม่าน
อ๋อ
cut off เป็น V shape เวลาแซงขวามันก็สามารถที่จะไปแยงตากระจกมองข้างได้เช่นกันเดี๋ยวผมจะพามาวัดแสงก่อนนะครับว่าแสงของรถคันนี้ของเดิมอยู่เท่าไหร่นะครับไปดูกันเห็นนะครับว่าม่าน
ได้เลยค่ะ
cut off ตัวเนี้ยจะเป็นเขาอย่างเงี้ยเขาเรียก V shape นะครับเพราะว่ามันจะขึ้นไปแบบนี้ นะครับถ้าเป็น
ใช่ ค่ะ
Z shape นะครับจะขึ้นปุ๊บแล้วตัดแสงทันทีนะครับโอเคเดี๋ยวมาวัดแสงกันนะครับแสงที่พุ่งมาตรงนี้นะครับโคมไฟด้านซ้ายนะครับค่าแสงอยู่เท่านี้นะครับเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
สองสิบเจ็ดค่ะ
สองร้อยกว่านี่ครับก็ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานตรงนี้นะครับเห็นไหมว่าสามสามร้อยกว่า
ค่ะ โอ้โห อย่างนี้อันตรายใช่ไหมคะเนี่ย
นะครับ อย่างนี้ก็อันตรายนะครับก็คือก็ถือว่าได้พบพบอ่าพบถึงปัญหาแล้วว่าทำไมถึงขับออกต่างจังหวัดถึงมองทางไม่เห็นนะครับเพราะว่าค่าแสงเนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์นะครับสมมุติว่ารถอย่างที่คุณหญิงบอกว่ารถ
อ๋อค่ะ ค่ะ
โฟร์ wheel
ค่ะ
อย่างเงี้ยถ้าสมมติรถ โฟร์ wheel มาสมมติรถ โฟร์ wheel มาเนี่ยจุดกึ่งกลางเท่าไหร่สมมติจุดกึ่งกลางบอกว่าร้อยเดียว
ค่ะ
นั่นหมายความว่าแสงไฟพุ่งต่ำจะต้องเท่าไหร่ครับ
แปด สิบ
แปดสิบ
ค่ะแปดสิบบวกลบ
ถูกต้องครับ ใช่
ค่ะ
แล้วแต่ถ้าเราใช้เครื่องตัวเครื่องตั้งระดับไฟอย่างตัวนี้ครับจะได้ระดับที่มาตรฐานตรงตามกรมขนส่งทางบกที่เขาได้ระบุเอาไว้นะครับเนี่ยม่านคัทออฟเขาก็จะมาฉายแสงตรงนี้นะครับแต่ว่าจะต้องตั้งให้ได้ระดับได้ระดับก่อน
ค่ะ ค่ะ
ระดับไฟเดียวกับตัวตัวเครื่องตัวนี้นะครับ
อ๋อค่ะ
เนี่ยฮะ
สุดยอดไปเลยนะคะอย่างนี้
ครับผม
ค่ะหลังจากที่พี่แบงค์นะคะพาหญิงและทุกคนนะไปดูวิธีการวัดนะคะระดับไฟเรียบร้อยแล้วนะคะมาถึงตรงนี้แล้วค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะติดไฟซีนอนนะหรือหญิงเองก็อยากติดไฟซีนอนจะต้องมีข้อแนะนำหรือว่ามีข้อคิดหรือว่าต้องคิดอะไรก่อนที่จะมาติดบ้างคะ
ครับ ก็ แนะนำท่านผู้ชมนะครับที่ใช้รถใช้ถนนอยู่นะครับตอนนี้เราเริ่มรู้สึกว่าขับรถเรารู้สึกระแวงและขับแบบมันไม่สว่างไม่ปลอดภัย
ใช่ค่ะ
ก็สามารถที่จะ โทรเข้ามาปรึกษาเราได้นะครับหรือขับรถเข้ามานำรถของท่านผู้ชมนะครับ เข้ามาที่ศูนย์บริการของเราได้เลยเราก็จะ นำรถของท่านผู้ชมเนี่ยเข้าอุโมงค์วัดแสงนะครับแล้วก็ตรวจเช็คไฟว่าตอนนี้ค่าแสงของท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับค่าลักเท่าไหร่นะครับมันอยู่ที่มาตรฐานไหมมันต่ำกว่าเกณฑ์ที่เราตั้งเอาไว้ไหมนะครับเราก็จะมีตัวเครื่องตรวจสอบเครื่องวัดเนี่ยให้กับท่านผู้ชมได้ดูว่าเอ๊ะมันมันตอนนี้ที่ใช้อยู่เนี่ยค่าแสงมันสว่างพอหรือเปล่านะครับแล้วถ้าเปลี่ยนไปค่าแสงได้เท่าไหร่เราก็จะมี before after ให้ดูนะครับตัวนี้เราก็จะมีบริการให้ฟรีตรวจวัดก่อนปรึกษาฟรีนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
โอ้ติดตามได้ตามช่องทางไหนบ้างคะอย่างนี้
ก็ท่านผู้ชมที่สนใจนะครับก็สามารถปรึกษานะครับแล้วก็สอบถามได้ทาง Facebook นะครับ Banking Thailand
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทาง YouTube นะครับทางช่อง Here Review นะครับ
อ๋อมีช่องเฮียรีวิวด้วยนะคะแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมคะ
ครับ ก็ท่านผู้ชมที่อยากจะสนใจอยากจะเปลี่ยนชุดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราเปลี่ยนชุดควบคุมแสงก็คือจะประกอบด้วยในเรื่องของเลนส์ projector ชุดไฟ เอช ไอ ดี แล้วก็หลอดไฟตัวเนี้ยมันเป็นชุด kit ที่ครบเซตแล้วมันสว่างปลอดภัยไม่แยงตาถูกกฎหมายอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่อย่างที่บอกว่าเราอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยนำรถของท่านผู้ชมมาดูก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมีหลายหลายอย่างหลายหลายอย่างด้วยกันครับว่าบางบางท่านอยากอยากจะแค่ติดแค่ไฟ
เอามาวัดก่อน
เอช ไอ ดี อย่างเดียวนะครับหรือบางท่านอยากจะเปลี่ยนชุดควบคุมแสงไปเลยนะครับเข้ามาปรึกษาก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะปรึกษานะคะได้มาตรฐานแน่นอนนะคะก็ติดต่อพี่แบงค์ตามช่องทางที่ให้ไว้เลยนะคะใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หญิงและพี่แบงค์ด้วยนะและวันนี้ค่ะหญิงกับพี่แบงค์ค่ะร้าน bankkin xenon ไฟขั้นเทพต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ